อ๋อ ใครวะ อืม อืม เข้าผิดรูไป สับมาวะ อะไรวะ ดังไม่ถึงสิบห้าทีวางแล้ว โอ้ย เอ๊ะ ไอ้มนมาหนาวะ ต้องนอนต้องหลับแล้วมั้ง หลับดีกว่าเว้ย อืม
เอ่อญาติฝ่ายชายครับผม
ค่ะคุณหมอ สัญญาลูกชายดิฉันเองค่ะ
เอ่ออาการหนักนิดหน่อยนะครับแต่ว่าตอนนี้ปลอดภัยแล้วครับ แล้วญาติฝ่ายหญิงล่ะครับ
ค่ะ หนูนิชมนค่ะ
แล้วเธอเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อเล็กน้อยนะครับแล้วก็ตอนนี้เราพาขึ้นห้องพยาบาลเรียบร้อยแล้วครับ
เออถ้ายังไงรบกวนคุณหมอจัดห้องพิเศษให้เธอด้วยนะคะ
ครับผมได้ครับ
เออแล้วฝ่ายที่ชนล่ะคะ
อ๋อ เป็นพวกวัยรุ่นครับ เมาทั้งเหล้าทั้งยา ซิ่งข้ามเกาะกลางมาชนกับรถคุณสัญญาบริเวณคนขับพอดี
แล้วพวกเขา
คนหนึ่งเสียชีวิตครับ อีกคนหนึ่งรอด แต่อาการสาหัส ยังไงก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายครับ เพราะมียาเสพติดอยู่ในครอบครอง
กุล เจ้ากุล กุลตื่น
เฮ้ย นี่เจ้าปฏิกูลไอ้
หืม
เฮ้ยลุงคัน
กลิ่นเหล้าโอ้
เฮ้ย ฝันมาฝันเนี่ยวะ
ฝันบ้าอะไรแล้วนี่ชื่อคันชิดด้วยไม่ใช่คันเฉยๆ
อ้าว โอ้ย
พี่หัดแหกหูแหกตาดูข่าวมั้งเปล่าฮะข่าวต้นชั่วโมงอ่ะข่าวในทีวีดูมั้งเปล่า
เฮ้ยคุณไปถามทำไมไอ้อาการอย่างเงี้ยมันก็เห็นแต่ขวดเหล้าเท่านั้นแหละนี่ฉันจะบอกแกให้นะยายมนน้องสาวแกถูกรถชนตอนนี้อาการสาหัสอยู่ที่โรงพยาบาลได้ยินไหมฮะ
ยายมนเหรอ เฮ้ยยาย เฮ้ย โง่ค้างว่ามึงห่วงมา โอ้ย เฮ้ยยายมนยายยายมนโอ้โอ้ไม่นอนอยู่ข้างบนเหรอป้า
ไม่มีไข้แล้วนะคะ
แกเข้าไปเร็วๆหน่อยยายมน
มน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 เป็นไงลูกฮะ
นี่
ขันชิด เป็นไงวะ
มันอยู่ไหนวะให้ใครทำอะไรแกวะ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยใบใบขันไปโอ้โหเหม็น
โอ้ยนี่แกหุบปากแล้วนะเจ้านุ
เออ
จ๊ะ
อ๋อคุณ
หลานฉันเป็นยังไงบ้าง
มีหัวแตกแผลเดียวเท่านั้นค่ะ ผลเอ็กซเรย์คุณนิชมนปลอดภัยโชคดีค่ะ
โอ้เหรอลูกเหรอ
นี่ ไอ้สัญญาใช่ไหม มันเมาจะมาขับรถซิ่งมาแกชนต้นไม้ไปแล้วเป็นไงมันตายเหรอยายมน
พี่นุคะ คุณสัญญาเขาไม่ได้เมานะคะ แล้วก็ไม่ได้ขับรถซิ่งด้วย ฝ่ายหนูตั้งหากที่ขับรถพุ่งข้ามเกาะกลางเข้ามาชนน่ะ คุณสัญญาการสาหัสนะคะ แต่เขาก็ไม่ได้ผิด ถ้าพี่นุเอะอะนะพี่นุกลับไปเลยนะคะแล้วไม่ต้องมาให้มนเห็นหน้าอีก
โอ้โหนี่ มาพอ ลงคันเลยลงคันดูมันออกปากออกลงปกป้องไอ้หมอเนี่ยเออ
คันชิด
นี่นี่เจ้านุฉันรำคาญกันจริงๆเลยฉันว่าแกกลับไปนอนสักทีดีกว่านะ
เออนั่นเลย
จำได้หรือเปล่าว่าพรุ่งนี้แกต้องไปถ่ายแฟชั่นหนูดวงอีกเซตหนึ่งอ่ะฮะรับผิดชอบหน่อย
แล้วสภาพอย่างเงี้ย
ไป
พี่นุไปแล้วไม่ต้องกลับมาก็ได้นะคะ เดี๋ยวทางคุณน้าปรางทิพย์คุณแม่คุณสัญญาท่านดูแลมนเองได้ค่ะ
อ๋อ นี่มันพาแกไปหาพ่อแม่ถึงบ้านเลยไงวะรู้ไหมป้าลูกคันพาไปถึงบ้านเลย
นี่นี่ฉันรู้สึกตีบตันคันส้นตีนเหลือเกินว่ะฮะอยากจะถีบคนเมาอ่ะฮะ
ถ้าพี่นุไปเอะอะใส่ทางคุณสัญญานะคะ มนกับพี่นุขาดกันเลยค่ะ
แต่ต้องตัวไม่ได้เลยไงวะฮะ เฮ้ยมันรักกันจริงมั้งวะลุงคันนะ ฮะ
สัญญาเหรอคะแม่
จ้ะ เขาออกไปกับเอ่อดูเหมือนว่าจะเป็นแฟนนะชื่อหนูนิชมน
นิชมนเหรอคะ เจนไม่เคยรู้จักอะค่ะแล้วแล้วสัญญาเป็นไงบ้างอะคะ
ก็ สมองปลอดภัยจ้ะแต่ว่าอย่างอื่นแย่หน่อยรู้สึกว่าจะขาหักนะแล้วก็ กระจกบาดที่หน้าเขาน่ะเป็นแผลยาวเป็นคืบเชียว แล้วก็ตอนนี้หมอยังไม่ให้ออกจากห้อง ไอ ซี ยู เลยลูก สัญญานี่ทำไมถึงได้เคราะห์ร้ายจริงๆแต่เจนรู้ไว้เท่านี้นะลูกนะลูกไม่ต้องเลื่อนเวลากลับล่ะเพราะว่าตอนนี้เขาปลอดภัยแล้ว แล้วลูกกับนิธิล่ะเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ เราก็มีความสุขดีอะค่ะ
จ้าแม่ยินดีด้วยนะลูกนะ แต่เท่าที่รู้นะลูกพยาบาลเล่าให้แม่ฟังว่าตอนที่สัญญาเขาสลบอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู นะก็เพ้อเรียกแต่ชื่อเจนตลอดเวลา เท่านี้นะลูกนะแล้วลูกนะไปไหนมาไหนแล้วก็ระวังเนื้อระวังตัวด้วยนะอย่าประมาทนะลูก
เจนไม่ประมาทนะคะแม่ ทุกเรื่อง ค่ะ สัญญาค่ะสัญญาขับรถน่ะแล้วมีกลุ่มวัยรุ่นเมาพุ่งเข้าชนน่ะ อาการสาหัสมากเลยแต่ตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้ว
โอ้ แย่จังเลยนะครับเนี่ย งั้น เจนจะกลับกรุงเทพเลยไหมครับ
แม่บอกว่ายังไม่ต้องก็ได้อะค่ะ แต่เจนว่า เจนมีส่วนที่ทำให้เขา ต้องเป็นแบบนี้
ผมก็มีส่วนครับ
นี่เจนจะต้องชดใช้กรรมที่ทำไว้ครั้งนี้หรือเปล่าคะคุณนิธิ
ล็อกเฟรมนี้เลยนะครับ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวผมดูนิดนึง
ลองลองเช็คเฟรมฮะ
โอเคฮะ
ประมาณนี้
โอ้ได้เลยครับโอเคเลย
นะครับ
โอ้โหมันร้อน เอ้ยเสื้อผ้าไปไหนเนี่ยฮะ อะไรเนี่ยให้นางแบบเขายืนรอร้อนจะตายอยู่แล้วเนี่ย เสียเวลาจริงเลยเว้ย โอ้ยร้อน
สัน นี่เห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าคบยีเจนน่ะต้องมีแต่อันเป็นไป เห็นไหม สัน
คุณนิดครับ ผมขอโทษครับ
คุณสัญญาไม่ได้ผิดอะไรนี่คะ คุณขับรถระวังมากแล้ว มนเห็นค่ะ คุณเคราะห์ร้ายจริงๆนะคะ
อืม อ๋อเจน
<laughs> ไง โชคดีนะไม่ตายอ่ะ
<laughs> เฮ้ยแล้วพี่นิกล่ะ เออ นี่คุณนิชมนเออคุณนิชมนครับนี่เจนจิลา
อ๋อ สวัสดีจ้ะ ยินดีด้วยนะที่ปลอดภัยไม่เป็นอะไรอ่ะ <laughs>
อืม
อ่าพี่นี่เขาซื้อของฝากให้อยู่ข้างล่างอ่ะจ้ะแต่เดี๋ยวตามขึ้นมา
อืม อืม
แล้วเนี่ยเคราะห์ดีนะเนี่ยที่รอดมาได้อ่ะโชคดีจริงๆนะสัญญาที่รักของเจน
อืม
มนขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะคะ
อืม นั่นนิชมนเป็นอะไรอะทำไมหน้าซีดอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเดินกลับไปด้วยกันมาเดี๋ยวไปเป็นเพื่อนแล้วไปถึงห้องเราจะเรียกพยาบาลให้เขาดูให้ อืม
ว่าไงสัน มีอะไรแตกหักบุบสลายบ้างหรือเปล่าฮะ
อืม
<laughs> หัวใจพี่
อืม <laughs> ลิเกเชีย
<laughs>
<laughs> ไปเรา กลับไปที่ห้องกันดีกว่าให้พี่น้องเขาอยู่ด้วยกัน
ลูกเต้าเหล่าใครวะสันฮะ
อ๋ออ๋อ น้องสาวคุณนุกูลไงพี่ คนที่ไปขอตั๋วเครื่องบินคืนวันที่พี่จะเดินทางกับเจนไง
โอ้โห นี่ทำไมมันเกี่ยวพันกันนุงนังอย่างนี้วะเนี่ย
<laughs> นี่ถ้าดวงมานะ จะยิ่งอีลุงตุงนางมากกว่านี้อีกพี่
เพียงแค่ใจเราสองใจ เข้าใจในรักจริง และเรามีเพียงงานวิวาห์เดียวได้ภายใต้แสงจันทร์ สุขสกาวดวงดาวแพรวพราวนับหมื่นร้อยพัน รวมกันเป็นพยานแห่งรักที่ไม่มีพิธีใด สำคัญ
คุณเป็นผู้ชายคนแรก และคนเดียว ที่พยายามจะเข้าถึงชีวิตดวง สนใจ เป็นห่วงเป็นใยดวง นี่ พี่กับสัญญา ไม่ได้เป็นอะไรกันนะเราเป็นเพื่อนกันน่ะ แล้วเขาเป็นคนน่ารักมากเลยนะจ๊ะ ไหน ยิ้มสิยิ้มเร็ว
คุณสัญญา เพ้อหาแต่พี่เจนนะคะ
แย่จัง นี่ พี่ทำให้น้องนิชมน เสียใจโดยไม่ได้ตั้งใจอีกแล้วเหรอเนี่ย
ของฝากเล็กๆน้อยๆสำหรับคุณนิชมนนะครับ
ขอบคุณค่ะ เออ
พี่นิธิจ้ะ
อืมค่ะ
เอ่อนี่ แฟนสัญญาไงคะ
พี่เจน ไม่ใช่นะคะ
ผมขอคุยหน่อยได้ไหมครับ ผมเป็นพี่ชายของสัญญาครับ
ก็ได้ค่ะ
งั้น <coughs> เดี๋ยวเจนมานะคะ นี่น้องนิชมนน่ะเขาน่ารักดีนะ
แต่สันไม่ได้คิดอะไรกับเขาอะแล้วก็ไม่เคยคิดเลยนะ
ก็รู้จักคิดซะสิ ทั้งสีหน้าแล้วก็แววตาเขาอะ ดูออกนะว่าเขาชอบสันมาก แต่สันนะสิ มัวแต่ หลงเพ้ออยู่กับอะไรเก่าๆอยู่ได้
นี่เจนคุยกับพี่นิกเรื่องการแต่งงานหรือยัง พี่นิกปฏิเสธใช่ไหม
นี่สัน เราอย่าพูดเรื่องนี้กันอีกเลยได้ไหม อุ๊ย ขอโทษนะ <laughs> อะไรทำให้สัน สูญเสียไปอีกคนนึงเลยอะ
<laughs> ใครว่า นี่รู้ไหมว่าเจนทำให้สันพ้นเคราะห์ โอ้ยอย่าได้มาหลอกมาหลอนกันเลยสัพเพสัตตาสาธุ อืม
บ้านี่ นี่มันคนนะไม่ใช่ผี
อะไรนะครับป้าแต่งงานเนี่ยนะ
ใช่ กับหนูดวงมาศแล้วก็หนูดวงมาศเป็นฝ่ายยื่นข้อเสนอมาเองเพราะฉะนั้นแกจะปฏิเสธไม่ได้นะ
โอ้ โอ้โห ไม่ ไม่ไม่ไม่แต่งไม่
อ๋อ ไม่ไม่ขัดข้องใช่ไหมจ๊ะคุณหลาด
ไม่เอาป้าอือหือน้ำลายกระเด็นเลยผมไม่แต่งงานคุณหนูดวงมาศเด็ดขาด
ฮะ เฮ้ย
ไม่เอา
นี่ เจ้าโกน
อ๋อ
ถังข้าวสารมันเทรถหัวแกนี่แกจะกระโดดหนีไปได้ยังไง
อืมอืมอืม อืม
ฮะนี่หนูดวงเนี่ยเขายื่นข้อเสนอผ่านพ่อเขามานะเขาต้องการจะแต่งงานกับแก วันนี้แล้วก็เดี๋ยวนี้เข้าใจไหม
ไม่ป้ามันไหม้แล้วเนี่ยไฟไม่ใช่ไม่แต่งผมไม่เอาบ้าแล้วป้าผมดูดูไหมปัญญาอ่อนนะ
โอ้โหไอ้โกน แกนี่มันบัวแรงน้ำจริงๆเลย
ปฏิเสธ หมายความว่ายังไงแม่ไม่เข้าใจ
คุณนิธิเขาเขากลัวเรื่องการแต่งงานนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกผิดเรื่องสัญญา ก็เท่านั้น
ก็เท่านั้น นี่หมายความว่าเขาคิดที่จะมีอะไรกับเจน โดยที่ไม่มีการแต่งงานงั้นเหรอ?
ใช่ค่ะแม่ คงรู้สึก โดดเดี่ยวอ้างว้างสิ้นดีเลยนะคะแม่ ไม่มีบ้าน ไม่มีพ่อ แล้วก็ ไม่มีผู้ชายที่เขารักเจนมากพอ ที่ ที่จะแต่งงานกับเจน เจน เจนรู้สึกเจ็บปวดอะ เหมือน กับที่เจนเคยทำให้ คนอื่นเจ็บปวดมาแล้วไงคะแม่ อะไรนะคุณระทึก พิมพ์มาแต่แบบร่างห้าแบบเหรอ นี่ทำไมคุณไม่พิมพ์จริงมาเลยล่ะ เฮ้ย อ่ะอ่ะอ่ะ งั้นเอาแบบที่สามก็แล้วกัน พิมพ์มาห้าชุดก่อนเลยนะ ด่วนด้วย ดวงรีบใช้จะไปทำธุระเข้าใจไหม อืม
ลูกสาวพ่อจะออกเหย้าออกเรือน พ่อก็ดีใจนะลูกนะที่ลูกตัดสินใจสักที ว่าแต่ว่า จนถึงวันนี้ พ่อยังไม่เคยพูดกับว่าที่ลูกเขยสักคำเลย
ถ้าเป็นสัญญา คุณพ่อได้เห็นได้คุยไปนานแล้วล่ะค่ะ แต่นี่เป็นนุกูล เป็นได้แค่ตัวสำรองเท่านั้น
ฮะ
ผมไปพบท่านนายพลพิเศษ หรือว่าที่พ่อตาผมนั่นเหรอครับทำไมครับป้าครับ
อ้าวเฮ้ย นี่แกจะแต่งงานกับลูกสาวเขาเนี่ยใจคอแกเนี่ยจะไม่ไปพบปะพูดจากับท่านเลยสักครั้งเลยเหรอวะฮะไอ้โกน
เฮ้ยผมไม่ว่างป้าผมต้องไปรับยายมนที่โรงพยาบาลนะและอีกอย่างหนึ่งยิ่งป้ามาวะมาเว้ยอะไรกับผมเนี่ยผมยิ่งไม่ไปไม่แต่งเข้าไปใหญ่เลยครับ
เฮ้ยมานี่ก่อนนี่ไม่แต่งไม่ได้นะป้าเนี่ยไปตกปากรับคำอันดีอันดิบกับเขาไว้แล้วแกไม่แต่งไม่ได้
ฮะ นี่ฟังผมนะครับป้าผ่องศรีมณีฉายของผมเนี่ยผมสัญญากับป้าว่าผมแค่จะจีบคุณหนูดวงมาจอมกรีดนั่นเท่านั้นแต่พอป้าผ่องศรีกับคุณลุงว้ายเขาเขาคัน
เฮ้ย
ชิดเนี่ยได้ค่างบประมาณจากท่านนายพลแล้วเนี่ยผมก็เป็นอันว่าจบกันถอนตัวไม่เคยเลยเถิดไปถึงเรื่องของการแต่งงานเลยนะครับป้าผ่องศรีมณีฉายครับ
หยุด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  นี่แกจะมาทำกับฉันอย่างนี้ไม่ได้นะตอนนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วเขาไม่ยอมเซ็นอะไรสักอย่างหนึ่งเลยตราบใดที่แกไม่ยอมจดทะเบียนกับลูกสาวเขา
อ่ะ
เขาต้องการให้ลูกสาวเขาเป็นฝั่งเป็นฝาอยากจะหาคนมาควบคุมดูแลประสาทลูกเขาแค่นี้แกทำให้ฉันหน่อยไม่ได้หรือยังไงวะไอ้โกน
คุณผ่องศรีเขาบ้าไปแล้วเหรอครับควบคุมประสาท <laughs> ไปก่อนนะครับอ้าวล็อก
ผมเป็นแล้วมาฉันฉันนั่นแหละบ้าแล้วแกจะหนีไปไหนนะไอ้นี่
ทำไมพี่นุ้ยไม่มาอีกเลยเนี่ย
นี่เดี๋ยวก่อนสิตระกูลแกฟังป้าหน่อยได้ไหมนี่นี่ฟังก่อนที่พอแกจดทะเบียนสมรสกับเขานะเขาก็จะเซ็นสัญญากับเราทันทีและนี่พอเซ็นสัญญาเสร็จแกก็เข้าพิธีแต่งงานเข้าพิธีแต่งงานเสร็จเขาก็จะเพิ่มงบโฆษณาให้เรากี่สิบล้านก็ไม่รู้ตายแล้วเราจะรวยกันบานเบิกในยุค ไอ เอ็ม เอฟ ไม่ว่าจะเป็นป้าลุงแกตัวแกแล้วก็พนักงานในบริษัทจะรวยกันหมด
โอ้ยป้า นี่ป้าคิดเป็นอย่างเดียวไอ้เรื่องเงินอะไรนี่แค่นั้นเองเหรอฮะไม่เคยคิดถึงจิตใจผมเลยความอิสระของตัวผมอะแล้วจะตั้งให้ผมไป ทนรับฟังยายนั่นอีกโอ้ยไม่เอาอะ
ที่จะไปทนอะไรเขานักหนาฮะเขาอยากได้อะไรแกก็ประเคนให้เขาไปสินี่เงินทองอะเขามีออกมากมายเขารวยจะตายไปอยากได้อะไรแกก็ซื้อให้เขาเลยมันไม่ใช่เงินของแกสักหน่อยไอ้กูลโอ้ยไอ้โง่
โอ้ อืม
โอ้ยพี่นุเข้ามาน่ะขอประตูมันนะคะป้าผ่องสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
นี่ยายมนดูพี่ชายแกสิรับปากแล้วก็เบี้ยว
เบี้ยวอะไรเหรอคะ
ก็เบี้ยวการแต่งงานน่ะสิ คิดดูสิหนูดวงอะทั้งสวยทั้งรวยแล้วก็มีความรู้แถมพ่อยังมีอำนาจล้นฟ้าดูมันสิ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะป้าหวังดีอยากจะให้มันเป็นฝั่งเป็นฝาเสียทีแล้วเนี่ยมัวแต่ลอยไปลอยมาเป็นพ่อพวงมาลัยอย่างเงี้ยระวังเถอะนะเอดส์จะรับประทาน
พี่นุจะแต่งงานคนชื่อดวงเหรอคะ ดวงไหนคะ
ดวงมาศ ลูกสาวท่านนายพลตำรวจโทพิเศษเลยเหรอครับคุณนิชมน
ค่ะคุณสัญญา เห็นป้าผ่องบอกว่าทางโน้นเนี่ยจัดพิมพ์กาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำไมเหรอคะ คุณสัญญารู้จักคนที่ชื่อดวงมาศด้วยเหรอคะ เอ๊ะ หรือว่าคนที่โทรเข้าสายตรงห้องทำงานคุณสัญญาเมื่อวันก่อนแล้วมนเป็นคนรับสายเหรอคะ
อ๋อ
ยายมน นี่แกจะเอายังไงฮะ
พี่นุขนของกลับไปก่อนเลยนะคะมนจะอยู่เฝ้าคุณสัญญาก่อน
โอ้ ดี ดีมากเลย นี่แกให้พี่ตาหูตาเหลือกมาถึงที่นี่เนี่ยนะทั้งที่แกรู้อยู่แล้วว่าแกจะอยู่ที่ทำไมแกไม่ขนของจากห้องแกมาไว้ที่ห้องแฟนแกฮะ
พี่นุ พูดจาระวังปากบ้างนะคะ แฟนเฟิร์นที่ไหนกันน่ะ คุณสัญญาเขาเป็นนายจ้างมนนะคะไม่ใช่แฟน
<laughs> ไม่ใช่เหรอฮะ เอ้ย อ้าวนะสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ เรื่องค่าใช้จ่ายของลุงมนน่ะนะจัดการให้ทุกอย่างนะแถมยังมีค่าทำขวัญให้อีกด้วย
เอองั้นต้องขอขอบคุณนะสำหรับเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับแต่ผมว่าเรื่องทำขวัญเนี่ยคงไม่ต้องหรอกเพราะว่ายายมนนี่แกก็ปลอดภัยแล้วก็ไม่มีอะไรแตกหักเลยนะครับ ผมดีใจแล้วก็ขอให้น้าเนี่ยดูแลเรื่องของการฝึกงานจะดีกว่าเพราะผมเป็นห่วงเรื่องหัวหน้างานมากกว่าครับ
ไม่ต้องห่วงจ้ะ น้าจะดูแลให้ส่วนเรื่องหัวหน้างานน่ะไม่มีน้ำยาหรอกจ้ะรายเนี้ยอกหักตลอด
นี่ยายมน เดี๋ยวพี่ขนของทั้งหมดกลับไปก่อนก็แล้วกันแกมีอะไรแกโทรมาฮะโอ้นี่เสียเวลาฮะก็จะมา
พี่นุอะแขกหัวตลอดเลยนะ
ไม่พี่สวัสดีครับ
ไปละกลับละสวัสดีครับน้าสวัสดีครับ
เป็นไงแม่ อืม อืม ดวงมาศแต่งงานกับพี่นุ อืม